พาต้าปิ่นเกล้ากลับมาเปิดแล้วที่สำคัญคือนี่คือห้างสรรพสินค้าในเมืองอันแรกที่มีสวนสัตว์อยู่ข้างบน
วันนี้ค่ะบุคคลที่เราจะต้องตามหาและต้องไปเจอเขาให้ได้
ใครอ่ะ
พี่เตรียมมาสิ
พี่เตรียมมาเหรอป้าบัวไงครับ
เขาบอกว่าพาต้าสองร้อยหนึ่งเก้าแปดแปดมีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้ไหมที่
พาต้าซูไม่ใช่พาต้าสองร้อย พาต้าซู พาต้าสองร้อยเลย พาต้าซูมีฟลาเมนโก้ด้วยนะไปเล่นไป
ทำไมฟลามิงโก้ถึงยืนขาเดียว
สองขาไม่ถนัดอาจจะเคยลองแล้ว
จะชอบแบบ ออกกำลังกาย เลขาCam ค่ะ
พี่ไม่คิดเลยนะว่าเราจะได้กลับมาเที่ยวที่นี่อีกนี่จำได้ว่ามาสุดท้ายนี่ประถมนะ แบบปหนึ่งหรืออนุบาลสามนี่แหละ
ที่นี่ที่ไหนคะ
นี่คือพาต้าปิ่นเกล้านะพาต้าปิ่นเกล้ากลับมาเปิดแล้วที่สำคัญคือนี่คือห้างสรรพสินค้าในเมือง อันแรกที่มีสวนสัตว์อยู่ข้างบนมันน่าจะมีช่วงโควิดเนี่ยที่อุรังอุตังเนี่ยน่าจะผอมหน่อยเพราะว่ามันไม่มีใครมาเที่ยวเล่นนะครับตอนนี้กลับมาเปิดบริการแล้วนะเราก็เลยด้วยความที่มันไม่ได้ไกลบ้านเรามากแล้วก็พากันมาโอ้แล้วตัวห้างก็เปิดแล้วนะโอเค
พอเราเห็นข่าวว่าพาต้าในโซนสวนสัตว์เปิดเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องมาเพราะว่าเราอยู่บ้านแถวนี้
บ้านแถวนี้จริงใกล้บ้านพี่ฟิล์มที่สุดเลย
ใช่
อ่าแล้วก็จริงๆมันอาจจะเป็นที่หย่อนใจได้นะสมมติว่าเออเราถ่ายงานแถวนี้เสร็จเราก็แวะมาเที่ยวสวนสัตว์พาต้า
พี่มีความทรงจำอะไรกับ
โหนี่เหมือนกับเราได้เดินย้อนเวลากลับไปช่วง วัยประถมนะ
สมัยเรียน
ชั้นล่างของห้างแบบสมัยก่อนชั้นล่างเนี่ยเขาจะบอกหลากหลายอ่ามีคละเลย
อ่า
stationery ดินสอปากกากางเกงใน
ใช่ อยากจะแวบเข้าไปมาก
ผ้าไหมอยู่ชั้นเดียวหมดเลย สุดๆไปเลย
คิดว่าที่นี่น่าจะประมาณกี่สิบปีเกินสามสิบ
เกินอยู่แล้ว
เจ็ดปีของเราอยู่แล้ว
พี่ว่ามี ห้าสิบ
ตอนนี้นะคะ
ซึ่งเขาอยู่ข้างบนถูกไหม
หันไปดูข้างบนก่อนเป็นไงคะ
อ๋อยังเปิดไม่เต็มรูปแบบ
ความเหงาเหงา
ไม่เหงาอย่าเรียกอย่างนั้นเขากำลังค่อยๆ renovate
เหมือนจะเปิดแค่ชั้นหนึ่งชั้นเดียว
โอเค
ตอนนี้บันไดเลื่อนก็เลยหยุดก่อน
อ่า
และลิฟต์ก็คือหยุดก่อนนะคะ
อ่า
ซึ่งถ้าวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ที่เราจะมาก็คือสวนสัตว์
ใช่เราไม่ได้แวะมานานมากจริงๆครับ
ค่ะ
อ่า เป็นข้อมูลกันได้ไหมครับตรงนี้สรุปกี่ปีแล้วกันแน่ครับ
พาต้ากี่ปี
ห้าสิบได้ไหมครับ สี่สิบปีถ้วนนี่พาต้าปิ่นเกล้า
ก็คือมีก่อนพี่เกิด
ก่อนพี่เกิดสามปี
อ่า
ตอนนั้นแม่พามานี่คือทันสมัยสุดๆอ่า
ค่ะ อ่า
แล้วเขามีรอบโชว์นะคือคุณจะต้องมาเนี่ยก็คือมี สิบเอ็ดโมงกับบ่ายสองโมงนะครับเสาร์อาทิตย์แล้ววันหยุดนะครับฤกษ์
วันนี้ไม่มีเหรอคะอ๋อโอเคโทษทีค่ะ
เดี๋ยวให้น้องทรายช่วยกันโชว์ ก็คือ สิบโมงเปิด โดยประมาณห้าโมงปิด
อ่า
อ่า นะครับตอนนี้ก็คือเหมือนเพิ่งกำลังกลับมาเริ่มเปิดนะอ่าเอาเอาเอาก็ต้องแวะเที่ยวกันหน่อย
ค่ะโอเคซึ่งราคาเข้าชมก็น่ารักมากเพราะว่า
ไหนอะอ๋อนี่ราคาดีแปดสิบบาทสำหรับผู้ใหญ่และเด็กห้าสิบบาทนะครับอ่า
ใช่ ซึ่งจริงๆฟิล์มเชื่อว่าทุกคนในวัยเราอ่ะต้องเคยมาที่สวนสัตว์พาต้า
อาจจะไม่ทุกคนนะเพราะเมื่อก่อนมันต้องมันต้องแบบชิคๆนะ
เอ้ย
การเดินทางการอะไรมัน
โบ๊ทไม่เคย
โบ๊ทไม่เคยโดมก็ไม่เคยโดมไม่ทัน
วันนี้ค่ะบุคคลที่เราจะต้องตามหาและต้องไปเจอเขาให้ได้
ใครอ่ะ
พี่เตรียมมาสิ
พี่เตรียมมาเหรอป้าบัวไงครับป้าบัวนี่คือเป็นแบบโอ้โหคนเก่าคนแก่ที่นี่น่ารัก
อ่า สามสิบห้าอ่าเพื่อนกันไปหาเพื่อน
รุ่นเพื่อนกัน บัวเพื่อนเลิฟ
อ่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาบัวเพื่อนเลิฟหน่อยว่าบัวสบายดีไหมอ่า
ถ้าเด็กๆเรียกว่าบัวก็ต้องเรียกลุงว่านละถ้างั้นอ่ะ
ใช่ จริงๆเนี่ยพวกทรายเรียกว่าเป็นเหมือนคุณยายคุณยายเล็กนะคุณยายบัวอะไรนะ
อ่า โอเคงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ
รอลิฟต์สักครู่ครับอย่าไปเร่ง
ได้ค่ะ ไป
อย่าไปเร่ง ขึ้นมาคุณก็จับจ่ายซื้อตั๋วตรงนี้เหมือนเดิมนะครับที่เดิมน่ารักสุด
ค่ะ อ่าอันนี้เราดูอันนี้ก่อนเพราะว่าอันนี้คือเป็นการกลับมาในรอบสามปีนะของโชว์ถ้าสมมติ
ๆอ่า อ่า และชั้นหกนี่คือเขาทำใหม่บรรยากาศใหม่อ่า
อ่า ประกิตโชว์สุดยอดเลย
อ่าปากิจโชว์แล้วก็มีนะฟุกมือปีศาจ
ซึ่งถ้าใครอยากมาดูการโชว์ก็ต้องมาวันเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ
ค่ะสิบเอ็ดโมงและบ่ายสอง
อ่านี่ป้ายนี่คลาสสิกวินเทจสุดๆนะเหมือนเดิมเลย
สุดสุดสุด โทษทีนะคะขอถามนิดนึง
ครับ
มาเที่ยวสวนสัตว์เอ่อเขาบอกให้แบบว่ามาตัวโล่งๆอุ้มอะไรมา
อันนี้มันจำเป็นต้องเอามาจริงๆก็คือว่าอันนี้พูดในในเลขาCamได้เพราะว่าพี่รู้สึกว่าถ้าไม่มาไม่เอามาวันนี้พี่จะไม่มีใครช่วยถ่ายให้คือมันมีกล่องลึกลับส่งมาเว้ยที่บ้านชื่อว่าบริษัทมยมมะเฟืองมะไฟ
ทำไมอ่ะ อ่า อ่าอ่า เฮ้ยชื่อ
ก็คือชื่อคุ้นๆก็เลยอ๋อเป็นก้อยนัตตี้ดรีม
เหรอคะ
เขาบอกว่าเขาจะส่งของขวัญมาขอบคุณเพราะว่าตอนนี้รายการทะลุร้อยเทปไปแล้วเขาก็เลยจะส่งของมาให้แขกรับเชิญที่เคยมา
อ๋อ
เออข้อแม้คือว่าถ้าสะดวกกับพี่แบบช่วยรบกวนตอน unbox เนี่ยถ่ายไว้ให้หน่อยเขาจะเอาไปแบบตัดรวมกันพี่ก็แบบเออก็รับปากน้องไปแล้ว
อืม
แต่ว่าลืมคิดว่ามือมันไม่พอ
อืม
ก็เลยเอามาด้วยดีกว่าเหมือนพาก้อยนัตตี้ดรีมมาเที่ยวพาต้าปิ่นเกล้าด้วยกันนะน้อง
ไม่ต้อง แล้วคืออุ้มไปด้วย
เอาไปด้วยไปด้วย
ไปเจอป้าบัวด้วยเหรอ
ไปเจอป้าบัวด้วยพาหลานไปเจอป้าบัว
เอาละค่ะซึ่งแน่นอนชั้นห้ามา
ชั้นห้านี่เป็นเป็นจุดบริเวณขายตั๋วอ่าเป็น
ใช่
ticket นะ
อ่า
ขึ้นขึ้นขึ้น
ไป
ชั้นหกนี่เขาทำใหม่ เมื่อก่อนพี่มีสติ๊กเกอร์แบบนี้ด้วยนะแปะแปะรถนะจะมีซาฟารีเวิลด์กับพาต้าปิ่นเกล้านะ
แล้วก็ ว้าว แล้วก็อยากให้
โอ้ยนี่เขาทำใหม่หมดแล้ว
อยากให้ที่เนี่ยมันยังคงอยู่ไปเรื่อยๆเนาะ
ไม่จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าการทำกิจการสวนสัตว์เนี่ยใช้เงินค่อนข้างเยอะนะหมายถึงว่าการดูแลค่าอาหารค่ารักษาความสะอาดเนี่ยถ้าเรามาเป็นกำลังใจเขาได้เนี่ยก็ดี
อืม ค่ะ
เพราะว่านี่คลาสสิกจริงๆครับ
ซึ่งโซนนี้ก็เป็นโซนแบบ
สัตว์น้ำสัตว์น้ำ
สัตว์น้ำน้องเต่า
ครึ่งบกครึ่งน้ำนี่พี่เต่าพี่เต่านี่นี่นี่กระเบนสติงเรย์
น้องเต่า อ่า ค่ะ
อ่า
เอ่อโทษทีนะคะฝากน้องถือไหม
อ่ะ
<laughs> เออจะได้แบบว่า
ก็นาทีดีมนะ
คล่องแคล่วหน่อยอันนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้จะมาเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์
อ๋อ อ๋อ
ไม่ใช่นี่
โอ้โห
แมงป่องแมงป่องแมงป่อง
อืมโอ้โหพี่ว่านนี่จำนวนมากอยู่นี่เลยตอนพี่มาพาต้าเมื่อประมาณยี่สิบสามสิบปีที่แล้วเนี่ย
จำนวนมาก อ่า
โซนไหนที่พี่แบบรู้สึกว่า
หูจำไม่ได้เลยจำจำได้จะมีแบบ open air ข้างบนมั้งที่เป็นกรง
อื ม
กรงลิงอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่จำได้นะ
อืม อืม
มีนกมีลิงมี อะไรอะเพนกวินมีที่นี่ไหมมันมีเพนกวินนะมันมีอยู่ช่วงนึงอะ
เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยไม่แน่
แต่ว่าพวกอูรังอูตังชิมแปนซีที่นี่เขาจะแบบเท่อยู่แล้วไง
เพราะว่า เหมือนถ้าจำไม่ผิดคือเป็นที่แรกเลยที่มีอุรังอุตัง
ไม่แบบเนี่ย เต่าประหลาด
ดูจากแบบกระดองเหรอรู้เลยว่าเป็นคุณปู่คุณย่า
เป็นร้อยปีมั้งเนี่ย
ใช่เฮ้ยเอาแล้วเฮ้ย
ฟอนต์แบบนี้ฟอนต์แบบนี้มันได้
คนที่เขียนลายมือแบบนี้ได้นะเก่ง
ก่อนมันไม่มีการปริ้นอะไรอย่างงี้นะปริ้นยากมันต้องแบบไปลงพิมพ์อะไรเขาก็ต้องวาดเอา
ค่ะ อืม
งูกินคนพบศพหวีซึ่งเฉียนหลังจากถูกงูกัดรัดและพยายามขยอกกลืนเป็นเวลาสี่ชั่วโมงนี่
พี่ว่านคะมีคำถามค่ะเขาบอกว่าพาต้าสองร้อยหนึ่งเก้าแปดแปดมีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้ไหมที่
พาต้าซูไม่ใช่พาต้าสองร้อย พาต้าซู พาต้าสองร้อยเลย พาต้าซู พี่ฟิล์มบอกพี่ว่าคะไอ้พาต้าสองร้อยหนึ่งเก้าแปดแปดคืออะไรเพื่อซู
อันนี้อะไรคะ
สัตว์เลื้อยคลาน
สัตว์เลื้อยคลาน
นี่
เฮ้ยน่า รัก
Hairy dog Hairy dog ครับนี่วิ่งทั้งวัน
อุ้ยมีนอนด้วย
วิ่งทั้งวันนี่ข้างบ้านพี่มี
อุ้ย อะไรนะคะ
ข้างบ้านพี่พ่อเลี้ยงอยู่
จริงเหรอ
ใช่เออนี่งู
นั่นน่ะนั่นไงเหลืองๆแล้วพี่ว่า
อ่า
น้องแอบอยู่
ไพทอน นี่ดีกว่าหลามพี่หลามนี่
โอ้
โหจริงๆก็ถือว่าเป็นขนาดฟลอร์ที่ซีจำผังไม่ได้แล้วไม่ได้มานานแต่ว่ากว้างเหมือนกันนะก็คือชั้นหนึ่งของห้างสรรพสินค้าพาต้าเลย
ค่ะ อืม
ที่ทำเป็นโซนแอร์นะนี่โซนแอร์
ย้ำอีกครั้งนะคะทุกคนตอนนี้เขาเปิดแล้วนะหลังจากปิดมา
ใช่แล้วก็จริงๆเดี๋ยวพอเนี่ยพอเพิ่งเริ่มเปิดใช่ไหมต่อไปพวกอาหารเครื่องดื่มอะไรก็คงจะมีมากกว่านี้ด้วย
อืม
ก็คงสบายๆขึ้นมาเดินอ๋ออันนี้เป็นสัตว์หากินกลางคืน
ค่ะ ชั้นเจ็ดมีไหมคะ
มี
อ๋อ
มันจะเป็น open air ใช่ไหมครับอ่าพวก
อ๋อที่เราจะเจอป้าบัว
อ่า
อ๋อไปค่ะ
นี่พังพร
โอ้โห
Shadow พังพร
โอ้โห
ถ้าอยู่ตรงนี้ยังไง พวงมาลัยขนาดนี้อ่ะยังไงอ่ะ อ่ะ
ถ่ายได้ไหมอ่ะ
ได้ถ่ายถ้าถ่ายได้แต่ติดอะไรไม่รู้
นี่ก็จะมีการให้อาหารด้วย
อาหารเป็นอะไรครับวันนี้ไก่
โอ้ไก่เขาใช้เวลาในการเขมือบนิดนึง
พักหนึ่งอะ
พักหนึ่งน้องกินอยู่
หลามทอง
หลามกระเหลือมต่างกันยังไงคะพี่ว่าน
ไม่ค่อยชัวร์
เดี๋ยวเราขึ้น เดี๋ยวเราขึ้น ซี จี ให้ค่ะ
ไม่ค่อยชัวร์อันนี้ยังไง
อันนี้ก็หลามเหมือนกัน อย่าแตะต้องนะเขาบอกอย่าแตะต้อง
นี่นี่ยังไง เออ น่ารัก
เอาล่ะอันนี้พอประมาณเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูชั้นเจ็ดที่เป็นชั้น
ได้ ไม่ตรงนี้ยังไง
ชั้น ชั้นเอาดอ เราไปดูงูหลามทองกันดีกว่าค่ะ
ไม่ดูมีอะไร อ่าอย่างนี้อย่างนี้โซนโซนนี้พอจำได้แต่เมื่อกี้จำไม่ได้เลยไอ้ที่เป็นแอร์ นี่อ่าอ่าอ่าคุ้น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 
นี่โซนคลาสสิก
คลาสสิกจริงพาต้าสองร้อยหนึ่งเก้าแปดแปดนะครับ
พาราซู
เราได้กลับมาเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้ นี่ก็ต้องให้เวลาเขาในการปรับปรุงอีกนิดนึง
อ่ะ ค่ะ
อ่าจะเริ่มมีกะเพรา
มีไอติมมีอาหาร
มีอะไรให้เรากินแล้วซื้ออาหารสัตว์ได้นะตรงนี้นะแล้วเมื่อก่อนแม่เนี่ยชอบให้ให้ไปเอาหน้าไปโผล่กับไอ้ตัวอะไรพวกนี้
ใช่ อ่ะงั้นวันนี้ขอสักรูปหนึ่งโอเคค่ะเรามาถ่ายภาพนิ่งพี่ว่านซ้ายฟังหน่อย
มีม้าแคระด้วย
ไปค่ะเราก็ลองลูปกันไปดูแล้วก็ตอนนี้เรายังคงตามหาป้าบัวอยู่นะคะว่าป้าบัว
อ๋อนี่โซนโซนลิงตรงนี้ห้ามให้อาหารนะเพราะว่าเขาดึงของดึงอะไร
นี่หรือเปล่า
ไม่ใช่เพราะดูแบบดู private สุดเลย
อุ้ยพี่ว่านตัวเบลอเลยป้าบัวเปล่าป้าบัวหรือเปล่า เดี๋ยวเรียกไปแล้วผิด
สวัสดีครับ นี่คุณป้าป่ะฮะ ป้าบัวป่ะครับเนี่ยอ่านี่ป้าบัวสบายนี่บอ
ป้าบัว เพื่อนกันไม่ใช่หรอ
ไม่แกเปลี่ยนเบอร์แล้วก็ไม่ได้ติดต่อนานนี่นะนี่นะก็
ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อประมาณพี่เด็กๆพี่ก็ได้เจอเขา
ป้าบัวก็วัยรุ่นตอนนั้นนะ
โอ้ตัวเบลอเลยอ่ะ
สามห้าสามสี่สามห้า
เป็นรุ่นน้อง
รุ่นน้องใช่บัวเพื่อนเลิฟแต่ก็ถือว่าอายุเยอะแล้วป้าบัวเนี่ย
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วป้ามาแล้วโอ
นี่ไง้นี่ไงคือใครจะทำอะไรก็ได้แต่ถ้าจะจังหวะป้าสวนทีเดียวอะล่วงโอเคโอเค
ซึ่งแน่นอนว่า
แข็งแรงนะป้าบัว เดี๋ยวผมชวนคนมาเยี่ยมป้าบัวเยอะๆ
ที่มีบอกว่า น้องๆเนี่ยตัวเล็กๆผอมๆซึ่งจริงๆนะตอนนี้คือ
นี่ก็ถือว่าสุขภาพเริ่มโอเคแล้วนะไม่ได้ไม่ได้ลีนขนาดนั้นจริงก็ต้องให้เวลาเขาแหละอย่างที่บอกว่าถ้ากลับมาเปิดเนี่ยก็เนี่ยเราก็เห็นมีคนมาเที่ยวนะขนาดวันนี้วัน
อุดมสมบูรณ์นะ อ่า ใช่ วันอังคาร
วันอังคารแล้วก็ช่วงกลางวันด้วยนะ
ใช่ค่ะ
จริงก็ลองดูนะครับอย่างที่บอกแหละเด็กๆอาจจะยังยังไม่ค่อยอินเท่าไหร่แต่ว่าพ่อแม่อินแน่นอน
ใช่นี่
เหมือนตอนที่กลับมาที่ที่คุณจีบกันครั้งแรกอะไรอย่างนั้นได้เลยนะมีฟลาเมนโก้ด้วยนะไปเล่นไป
ทำไมฟลามิงโก้ถึงยืนขาเดียว
สองขาไม่ถนัดอาจจะเคยลองแล้ว
อาจจะชอบแบบ ออกกำลังกายฮัลโหล
นี่แพะแกะหมูม้าลิง
ซึ่งวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเราพามาเที่ยวเพื่อที่จะมาอัปเดตแหละว่า
ใช่จริงๆอ่ะต้องบอกอย่างนี้นะครับคือว่าอย่างที่เขาเขียนป้ายเขียนอะไรอย่างเงี้ยคือการทำธุรกิจสวนสัตว์เนี่ยอย่างที่บอกว่าบางคนเขามองต่างมุมในช่วงในยุคปัจจุบันอ่าสัตว์ต้องอยู่ในป่าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มีแล้วแต่ต่างคนต่างคิดแต่ว่าผมว่าสำหรับเด็กๆที่เขาจะได้ไม่ยังไม่มีโอกาสเข้าป่า
อืม
เขาอาจจะได้มีมามาดูสัตว์ต่างๆนานาก็ว่ากันไปนะอันนี้ก็ว่ากันไปนี่แล้วแต่
ค่ะ ถ้า recap ง่ายๆก็คือถ้าขึ้นมาชั้นเจ็ดเนี่ยฝั่งซ้ายก็จะเป็นลิงอุรังอูตังใช่ไหม
อ่าเดินทางนู้นเป็นโซนลิง
ค่ะ
เดินทางนี้เป็นโซนนก
โซนนก
อ่า
อ๋อ
ก็ว่ากันไป
โอเค
ประมาณนี้จริงๆแล้วเนี่ยก็คืออย่างที่โดมบอกว่าเพิ่งกลับมาเปิดบริการไม่นาน
ค่ะ
ผมว่าถ้าเกิดเรามาเที่ยวมาอะไรกันหน่อยเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ค่อยๆปรับปรุงไปเรื่อยๆนะเริ่มเริ่มเห็น่แล้วเริ่มทำชั้นชั้นหกเนี่ยทำแล้วห้องนงห้องน้ำทำอะไรใหม่หมดอ้าวนกยูง
ใช โอ้ย
สบายใจละ
แห่เลย
เออดีดีดีไม่ได้มานานจริงอันนี้
อ่ะ
คิดถึงวัยเด็กเลย
โอเคค่ะวันนี้
โอเคใครสะดวกก็ลองแวะมานะที่พาต้านะครับก็ไม่ไกลไม่ไกลอยู่ในเมืองนี้แหละอย่าเพิ่งไปคิดถึงความแบบทันสมัยหรืออะไรก็ตามนะเอามาคิดถึงบรรยากาศหวานๆกันก่อนแล้วเขาก็กลับมาเปิดแล้วนะครับอ่าก็เชียร์นะเชียร์นะเพราะว่าเขาเคยทำให้วัยเด็กของผมเนี่ยมีความสุขมากๆอยู่สองสามครั้งเลยล่ะ
ครบถ้วนนะ ค่ะ และการมาของทุกคนอ่ะนอกจากทุกคนจะได้ชมนกชมสัตว์แล้วแล้วก็ก็ยังเป็นการสนับสนุน
อืม
ให้สวนสัตว์เนี่ยมีแบบค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูเออ
อืม ให้ให้รันกิจการต่อได้นะครับเพราะว่านี่ก็เหมือนพนักงานเนี่ยคนเก่าคนแก่นั่นเลยนะ
ทำไมพูดไม่รู้เรื่อง ใช
ก็ดูแลคนด้วยนะโอเค
่ เราก็คิดว่าเขาก็น่าจะผูกพันเนอะไม่ได้อยากที่จะให้หายไปไหนนะคะ
โอเค
จบแล้วค่ะขอให้มา
มาก็มาเพราะว่าเดี๋ยวพี่มีภารกิจต้องแกะกล่องนี้อีก
โอเค ไปบาย